ครับก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง Max Side Channel นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวเจ้าเวฟร้อย เจ้าเวฟร้อยสีแดงคันนี้กันนะครับผม ซึ่งเป็นคันที่เราไว้ใช้รีวิวเจ้าควิกชิพเตอร์ ของเรานะครับ นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเวฟร้อยผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะ ผมขอเรียกว่าเป็นรุ่นไฟคู่แล้วกัน รุ่นไฟตาคู่อ่ะ อ่าครับผม คันนี้เดิมทีแล้วมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ผมจะแปะรูปมาให้ อืม เป็นเวฟร้อยที่ได้ต่อมาจาก คุณแม่แม่แม่ยายเขายกให้นะครับผม เราได้ทำการ ซ่อมแซมแล้วก็ปรับแต่งไปบางส่วนนะครับผม โอเค นี่ครับ เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้ก็ เราก็เบิกชุดสีใหม่ เปลี่ยน แฟริ่งใหม่ เปลี่ยนเปลือกใหม่เป็นสีแดงนะครับ อืม เสร็จแล้วก็ เราได้ทำการซ่อมเบรกไปด้วย เพราะว่าคันนี้เบรกใช้ไม่ได้ ข้างบนเป็น ปั๊มเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เป็นปั๊มงาน งานงานงานอะไรงานงานก๊อปก็ได้ เรียกว่างานก๊อปหรืองานเทียบแท้ก็ได้ ปั๊มล่างเป็นนิชชินสายถัก อ่า ดิฟเป็นดิฟเจาะนะครับ ล้อเป็นล้อบันไซ แต่ตัวตัวซี่เริ่มเป็นสนิมแล้ว <laughs> ตัวซี่ไม่แท้ เดี๋ยวว่าถ้ามีงบก็จะไปเปลี่ยนซี่ใหม่ ซี่เงา นี่ครับ ก็ชุดเปลือกใหม่รอบคันนะครับ แล้วก็ล้อหลัง ล้อหลังก็เป็นบันไซเหมือนกันนะครับ ดุมเป็นดุมกระจก ซึ่งตอนนี้มันไม่กระจกแล้วมัวแล้ว โช้คก็เปลี่ยนใหม่แต่นี่เป็นโช้คงานก๊อป แต่ก็ใช้ได้นะ ผมว่าโอเคเลยนะ ไม่ดึงไม่บัง ไม่แบบมันไม่ดิ้งเลยอ่ะ ตอนนี้ก็โอเคใช้ได้ อันนี้สี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ แล้วคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนท่อไปด้วย อันนี้เป็นท่อของ จำชื่อแบรนด์ไม่ได้ครับ แต่มีคลิปเปลี่ยนท่อคันนี้อยู่ ได้ทำการผ่าปลายเพิ่มนะ เพิ่มความลั่นนิดนึง นะครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูสเปคเครื่องยนต์คันนี้ก็ เป็นสเต็ปแคมท่อสเตอร์นะครับ มีแคมแล้วก็เปลี่ยน คาร์บูเรเตอร์เป็นของร้อยยี่สิบห้านะครับเวฟร้อยยี่สิบห้า เป็นลูกเป็นลูกชักยี่สิบแปดแต่ปากยี่สิบสี่นะครับ ก็ใส่กับกองเดิมไม่กองเปลือยนะครับ แต่ว่าในในในกองนี้มันไม่มีผ้าไม่มีอะไรครับ เป็นแค่กันหินกันฝุ่นเฉยๆนะครับผม ก็นี่ก็เปลี่ยนไฟท้ายมาด้วย เปลี่ยนไฟท้ายมาเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ก็มีบังโซ่ร้อยกว่าบาทมันแถมมากับเปลือกครับผมตัวบังโซ่ตัวนี้ ชุดเปลือกทั้งคันนี้ผมซื้อมาแค่พันสี่ พันสี่ร้อยนี่คือมีไฟหน้าไฟท้ายด้วยเลย แล้วก็มีตัวนี้แถมมาด้วย โอเคครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ shifter ของเรา นะครับถ้าใครสนใจ shifter ไว้สำหรับติดตั้งเวฟหรือว่า รุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ทักมาได้นะครับผม ราคาร้อยหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ส่งฟรีครับผม หรือว่าใครจะไปแปลงขาเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็มีขาประมาณนี้ไว้ให้แล้ว ครับผม ก็ต่อต่อดูตรงนี้ก็จะมีอุดกระจกเป็นสแตนเลสไดไทเทแล้วก็ อุดปลายแฮนด์เป็นสแตนเลสก็มีประมาณนี้ตะกร้าเบิกใหม่ตะกร้ามันเหมือนทรงของตัวร้อยสิบ นะครับจะจะสูงสูงเลยโช้คหน้าก็เบิกใหม่ โช้คหน้าก็จะเป็นงานก๊อป <laughs> ส่วนใหญ่ไม่ใช่งานแท้นะครับก็ตามงบ <laughs> งบไม่ค่อยมีครับผม ปลอกก็เบิกใหม่ นี่ประมาณนี้ นี่ก็บ้ากุญแจก็ทำใหม่ นะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวสตาร์ทเสียงให้ฟังนะครับผมว่าเป็นยังไง อันนี้มันจะไม่ได้ลั่นกว่าเดิมมากมันจะแค่แบบกล้องมันเสียงมันจะก้องกว่าเดิมอะ มันไม่ลั่นกว่าเดิมเท่าไหร่ เสียงก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเบิร์นให้ฟังเบาๆอ่ะ <laughs> เครื่องยังไม่ร้อนนะคาบูไม่ค่อยเข้าที่ อืม อืม ประมาณนี้พี่นะครับผม เอาว่าประมาณนี้แล้วกัน แบบเครื่องมันยังไม่ร้อนมันก็จะมีอาการประมาณนี้ แต่ก็มีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือปลอกแฮนด์แบบหนึบเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับโดยรวมสำหรับเจ้าเวฟร้อย ไฟตาคู่คันนี้นะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ประมาณนี้ อ่ะลืมบอกสเปคโซ่สเตอร์ไปนะครับ โซ่สเตอร์คันนี้เป็นของโอซากินะครับผม เป็นสแตนเลส ล้วนหมดเลย แต่สวิงอาร์มนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนสวิงอาร์มนี่เริ่มเน่าแล้ว นะครับเป็นหน้าเบอร์สิบสี่หลังเบอร์สามสิบสองนะครับผม top speed คันนี้ที่เอาไปวิ่งดูก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ จี พี เอส นะครับ ก็ถือว่าผมว่ามันก็ ประมาณนี้แหละวิ่งประมาณนี้ก็ถือว่าแรงแล้วครับ แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์ ผมว่าสมบูรณ์น่าจะมีร้อยยี่แหละสำหรับแคมท่อสเตอร์นะครับ ถ้าเกิดมีพี่พี่ๆน้องๆคนใดที่ทำ ทำรุ่นนี้อยู่อ่ะ แล้ววิ่งกันเท่าไหร่อ่ะทักทักมาคุยกันได้ในคอมเมนต์ครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกด subscribe นะครับ ก็ขอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Gak apa-apa nggak cantik, yang penting nggak murah kayak kamu. Yang penting nggak murah kayak kamu.